เมื่อหวังดีต่อเขาใจเราจะเข้มแข็ง มีเรื่องเล่าของเด็กคนหนึ่งอายุ7 ขวบชื่อน้องโย วันหนึ่งน้องโยก็ไปซื้อของที่ตลาดกับป้า ระหว่างทางที่กลับจากตลาดก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเกิดรถเฉี่ยวชนเข้า สองป้าหลานก็ตกลงไปในข้างทาง พลเมืองดีเห็นก็มาช่วยนำส่งโรงพยาบาล ระหว่างที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลคุณป้าก็ร้องโอดครวญเพราะแขนหักด้วยความเจ็บปวด พอถึงโรงพยาบาลก็มีหมอคนหนึ่งก็เข้ามาดูแล รับคนไข้ หมอคนนั้นก็สังเกตเห็นน้องโยอายุ7 ขวบนี่มีอาการที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึก มีอะไรที่สะกิดใจอยู่ก็เข้าไปดูพอเข้าไปใกล้เห็นว่าขาน้องข้างซ้ายนี่โอ้ลักษณะอาการหนักมาก หรือน้องชาไม่รู้สึกตัวจึงไม่ร้องออกมาก็เข้าไปคุยค่อยๆทำความเข้าใจก็ถามน้องโยไม่เจ็บเหรอเพราะขาที่โดนเนี่ยมันหนักมากเรียกว่าโดนเหยียบจนแทบจะแหลก ก็ถามน้องโยด้วยความเป็นห่วงด้วยดูว่าเด็กช็อกหรือเปล่าหรือไม่รู้สึกตัวก็ถาม น้องโยก็ตอบคำพูดที่คุณหมอฟังแล้วก็รู้สึก อัศจรรย์ใจรู้สึกแปลกประหลาดใจมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาเลย น้องโยตอบว่ายังไงน้องโยบอกเจ็บเจ็บมากเจ็บที่สุดในชีวิตไม่เคยเจ็บอย่างนี้มาก่อนแต่ขณะที่กำลังจะร้องไห้เองก็เห็นป้ากำลังร้องด้วยความเจ็บปวด ก็นึกสงสารป้าขึ้นมาว่าโอ้ป้าเจ็บเหมือนเราเลยโอ้สงสารป้าขึ้นมานึกต่อป้านี่เป็นคนที่รักเรามากถ้ารู้ว่าเราเจ็บเช่นเดียวกับป้าป้าต้องทุกข์ใจมากขึ้นต้องกังวลใจมากขึ้นคิดว่าไม่อยากให้ป้าเจ็บกว่านี้ รู้สึกเป็นห่วงป้าขึ้นมาพอความคิดนี้เกิดขึ้นในความรู้สึกเจ็บปวดที่มีอยู่แม้จะมากก็พอทนได้ไม่ต้องร้องไห้คร่ำครวญอย่างที่ตอนแรกจะเป็น คุณหมอได้ฟังน้องโยพูดก็โอ้เด็กคนนี้นี่มีความคิดที่ แยบคายเหลือเกินจึงบอกว่าบางครั้งคนเรานี่จะมีความเข้มแข็งกว่าปกติเมื่อคิดถึงคนอื่นห่วงใยคนอื่นถ้าคิดถึงตนเองเราก็รู้สึกเจ็บปวดทำไมฉันต้องเจ็บทำไมฉันต้องปวดทำไมเขาทำร้ายเรามันมีคำถามต่างๆสารพัดทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวอ่อนแอยิ่งคิดถึงตัวเองมากเราก็อ่อนแอมากแต่พอคิดถึงคนอื่นใจเราก็เข้มแข็งมีพลังดังนั้นบางทีคนเรานี่สามารถเข้มแข็งได้กว่าที่คิดเมื่อคิดอยากจะช่วยคนอื่นหรือหวังดีต่อคนอื่นใจเราจะมีความเข้มแข็งมีความอดทน ความเจ็บปวดที่มีมากก็กลายเป็นน้อยไป จึงบอกว่าถ้าคนเราไม่เห็นแก่ตัวใจเราจะเข้มแข็งกว่าเดิม